สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้อมซ่าจะมาชวนเพื่อนๆทำกระบะไว้ปลูกผักนะคะ อันนี้เป็นกระบะที่เราทำเองนะคะ จากคลิปที่แล้วก่อนหน้านู้นนะคะ ป้อมซ่าเป็นไปซื้อกระบะที่เป็นสำเร็จรูปเนาะ มันก็จะได้จำนวนที่ ขนาดที่เขาจำกัดมาเนาะ แต่อันนี้ป้อมซ่า ทำกระบะเองนะคะ เราก็จะเลือกทำขนาดที่เราต้องการเนาะ ข้อดีของการทำกระบะเองนะคะ จะได้ขนาดที่เราต้องการเนาะ กว้างยาวเท่าไหร่ก็ตามความเหมาะสมของเรากับพื้นที่ของเรานะคะ แต่ข้อเสียก็คือ ค่าใช้จ่ายในการซื้อไม้หรืออุปกรณ์ค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร ไม้ที่เราเลือก มาทำกระบะเนี่ยค่อนข้างจะข้อดีก็คือค่อนข้างที่จะทนทานนานกว่าไม้ที่เราซื้อแบบสำเร็จรูปมานะคะ เพราะว่าไม้ที่ซื้อสำเร็จรูปมานั้นมันจะแผ่นบางกว่าเนาะ แล้วก็ เป็นเหมือนไม้อัดธรรมดา มันก็ไม่ค่อยทนทานเท่ากับไม้ที่เราไปซื้อมาแล้วมาตัดทำกระบะเองนะคะ อันนี้ของเราทำกระบะ ขนาด กว้างเมตรสามสิบยาวเมตรห้าสิบนะคะ เราก็จะได้กระบะที่ใช้ปลูกผักที่ขนาดใหญ่เพิ่มขึ้น แล้วก็สามารถปลูกผักได้เยอะในกระบะนี้นะคะ ลึกนี่น่าจะ สี่สิบประมาณสามสิบเซนนะคะเพื่อนๆป้อมซ่าให้เขา ตัดมาให้เนาะ เพราะว่ามันสะดวก สะดวกเราเนาะ เพราะว่าเราไปทำงานแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะมาตัด ไม้ก็คือให้ให้ช่างให้ร้านเขาตัดมาให้เรียบร้อย แล้วเพียงแต่ว่าเรามาประกอบเองนะคะ ก็สามกระบะนี้ก็ เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะได้เห็นว่าเราจะไปวางตรงไหนเนาะ จริงๆแล้วปีนี้กระบะที่ ป้อมซ่าเพิ่มมามากก็คือกระบะปลูกผักนะคะ ก็มีเฉพาะปีนี้ที่ซื้อกระบะปลูกผักขนาด หกสิบคูณแปดสิบ นี้ประมาณ สิบกระบะนะคะ แล้วก็ประกอบเองเพิ่มอีกสามกระบะ ก็คือเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ ผักที่เราจะปลูกนี้ก็จะมีแตง บวบ สควอช ถั่ว พริก มะเขือเทศ ตามที่เพื่อนๆได้เห็นนะคะ มีสลัด แล้วก็มี แคล ก็ ผักปีนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าผลผลิตนี่มันจะได้มากน้อยขนาดไหนเนาะเออลืมไปมีข้าวโพด มีหอม มีกระเทียมนะคะ ที่เราจะเราจะปลูกกัน แล้วเดี๋ยวอพอทำกระบะเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวก็เป็นช่วงเวลาที่ อุณหภูมิน่าจะพอเหมาะในการที่จะเอาผักลงไปปลูกนะคะ อันนี้ป้อมซ่าก็ประกอบใกล้เสร็จแล้วเนาะ เป็นอันนี้เป็นกระบะที่สามนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่ป้อมซ่าเอากระบะมาวางเนาะ มันเป็นหิน อ พอเราวางกระบะเสร็จปุ๊บ ป้อมซ่าใช้ ผ้ารองปูนะคะ เหตุผลที่ทำไมทำไมจะต้องปูเพราะว่า ข้างล่างของหินที่เป็นหินกรวดสีขาวนี่นะคะ เป็นหินเป็นหินก้อนใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนที่ทำบ้านหลังนี้เขา ทำการระเบิดหินเนาะ มันเป็นหินเหมือนบ้านที่อยู่ บนหินเนาะ ทำการระเบิดหินแล้วก็หินส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือเขาจะเอามากองไว้รวมๆกันเนาะ เราก็เอาหินตรงนั้นมาเมื่อก่อนที่ตรงนี้มันจะเป็นป่าเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เอาหินมาวางซ้อนๆซ้อนๆกันปุ๊บ แล้วก็ใช้ผ้ารองปูทับหินก้อนใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ใช้ หินกรวดนี้รองทับอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วก็คือป้อมซ่าเอาผ้า ผ้าดำมาปูนี้เพื่อเหตุผลที่ว่าน้ำมันจะไม่ได้ไม่ไหลซึมเร็วจนเกินไป แล้วข้างล่างนี้จะโปร่งมากค่ะ ก็ มันจะได้ไม่แห้งเร็วเนาะ ก็นั่นแหละเหตุผลหนึ่ง แล้วก็เหตุผลที่สองก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้พื้นที่ตรงนี้แล้วเราสามารถ ยกทั้งผ้าใบนี้แล้วก็ สามารถเก็บกวาดพื้นที่นี้ได้ง่ายขึ้นนะคะเพื่อนๆ ก็ ผ้าปูสีดำตัวนี้มันก็ระบายน้ำได้นะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ระบายน้ำระบายน้ำได้แต่อาจจะช้านิดนึง ช้ากว่าที่เราเอาดินลงไปแล้วปล่อยให้มันไปโดนหินเลย อันนั้นค่อนข้างระบายน้ำได้เร็ว เพราะข้างล่างจะไม่มีดินแล้วนะคะเพื่อนๆ สำหรับดินที่เราจะใช้ปลูกนะคะ เราก็มาซื้อดินอ่าอ่ามันจะมีร้านขายดินนะคะอ่าแทนที่เราจะซื้อดินถุง ดินถุงมันจะแพรมันมันจะใช้ค่อนข้างใช้เงินเยอะนะคะ ถ้าเราใช้สามกระบะนี้ เราก็เลยเลือกที่ว่าเอารถพ่วงมาขนเอาดินนะคะ อันนี้เขาตักให้ ครึ่งครึ่ง ครึ่งคิวบิก ครึ่งคิวบิกนี้ รวมค่าตักด้วย สองร้อยยี่สิบห้า โครนค่ะ ก็สามกระบะนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ เยอะมากน้อยขนาดไหน อันนี้ดินเปียกมากค่ะเพื่อนๆ เหมือนฝนตกมาแล้วดินมันยังไม่แห้งดีเนาะ ก็เขาจะใช้ตัก ครึ่งคิวบิกนี่ประมาณ สอง สองจ้วงตักนะคะ ของรถแมคโครเนาะ นี่เราก็ไปขนมา ขนมาเสร็จแล้วก็เอามาใส่ กระบะของเรานะคะ พื้นใต้พื้นนั้นเราเอาพวกหนังสือพิมพ์ที่เป็นกระดาษรองไว้นะคะ เพราะว่าไม่เป็นไรเดี๋ยว กระดาษพวกนี้ก็จะเปื่อยเน่าเนาะ ในอนาคตก็จะเปื่อยเปื่อยเน่าก็เป็นปุ๋ยให้เรา ก็เอาเอากระดาษที่ไม่ใช้แล้วนะคะ กระดาษหนังสือพิมพ์อะไรที่ไม่ใช้แล้วเนาะ เอามารองพื้นแล้วก็เอาดินใส่ลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาทาสีค่ะเพื่อนๆ ก็เพิ่มสีสันให้กับ กระบะปลูกผักของเราค่ะ ก็จะได้สีสันสวยงามนอกจาก สร้างกระบะที่สวยแล้วเราก็ มาทาสีค่ะ สีก็เราเลือกใช้สีน้ำตาลนะคะ เพราะสีตัวนี้สีน้ำตาลตัวนี้เป็นสีน้ำตาลเดียวกันกับที่ เราใช้ทาระเบียง ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกออกแบบเอานะคะ ว่าจะใช้สีอะไร แม้กระทั่งกระบะที่เราตัด หรือว่าเราทำเองเนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็สามารถออกแบบเองได้นะคะว่าไม่จำเป็นบางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องเป็นสี่เหลี่ยมเลย หรืออาจจะเป็น รูปดาว รูปหัวใจ รูปสามเหลี่ยมแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะออกแบบแบบไหน แล้วแต่ว่าเราจะอยากให้สวนเราออกมาในรูปแบบไหน เราเป็นคนออกไอเดีย แล้วมันก็จะได้ ตามรูปแบบที่เราต้องการนะคะ ไอเดียของแต่ละคนแต่ละสวนจะไม่เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นแล้วมันขึ้นอยู่กับ ไอเดียของแต่ละบุคคลเนาะ
เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ กระบะปลูกผักของเราเนาะ มีสามกระบะ ทาสีแล้วก็ใส่ดินไว้นะคะ แต่ว่าดินนี่ยังยังถือว่าน้อยไปเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปขนมาใส่อีกรอบนึง พอดีที่ขนมานี่มันเป็นดินเปียกเนาะ ก็รอให้เขาแห้งนิดนึงแล้วก็ค่อยมาขยำให้เขาเป็นก้อนที่ละเอียดเพิ่มขึ้นเนาะ ก็สีมันก็จะเข้ากันกับระเบียงฝั่งนู้นเนาะ ตรงนู้นนะคะ ตรงระเบียงนู้นก็ เราจะใช้เป็นสีโทนน้ำตาลเนาะ ให้มัน balance กัน กับส่วนอื่นๆเนาะ ก็ถ้ามาดูฝั่งนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลเหมือนกันเนาะ ก็ถือว่าเป็นระแนงเนาะ อันนี้เราก็ทำเป็นแปลงปลูกผักไว้ เผื่อเราจะปลูกพวกถั่วพวกอะไรที่เขาใช้เลื้อยเนาะ เราก็จะได้ใช้แขวน เชือกข้างบน ห้อยลงมาข้างล่างนี้เนาะ มีอยู่หกกระบะเล็ก ที่เราซื้อมาประกอบให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ ตอน ที่ทำคลิปไว้เนาะ ก็กระถางเล็กแปดสิบคูณเออหกสิบคูณแปดสิบค่ะ ขนาดเนาะ แต่ว่าที่เราทำเนี่ยถือว่า โอเคมากเลย เพราะว่าเราสามารถทำใหญ่ขนาดไหนก็ได้ นี้เราเราตัดเองทำเองเนาะ แต่ว่าถ้าซื้อมามันก็จะมีจำกัดอยู่แค่ หกสิบคูณแปดสิบแล้วก็แปดสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ แล้วก็มาดูส่วนฝั่งนี้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยสีมันก็จะได้ balance กันเนาะ เราจะไม่ใช้สีอื่น ถ้าเป็นสีไม้มันก็จะดู แปลกตาออกไป ตอนแรกที่เรายังไม่ได้ทาสีเนาะ ก็ถ้าให้เพื่อนๆได้เห็น นะ มันก็จะ balance กัน พอสีมันแห้งมันก็จะออกสีน้ำตาล มันจะเป็นสีเดียวกันกับสี ของระเบียงตัวนี้นะคะ พอสีแห้งแล้วเขาก็จะ อ่า ไม่มีความมันละ เป็นกระบะตรงนั้นนะคะ อันนี้ก็ ดอก นี่ค่ะ มักโนเลีย พอเขาออกดอกเสร็จปุ๊บใบเดี๋ยวใบเขาก็จะมาค่ะ ตอนนี้ดอกเขากำลังจะแตกเนาะ นี่ อันนี้ก็จะแตกออกเรื่อยๆ โอเค อันนี้ป้อมซ่าก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ กระบะที่เราทำทาสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เอาดินมาใส่เรียบร้อย รอใส่ดินเพิ่มนะคะ อ่ากระบะพวกนี้ก็ดินก็คือยังไม่เต็ม เดี๋ยวเราเอาดินมาใส่เพิ่มเนาะ แต่ว่า อ่า ผักเรายังไม่สามารถปลูกได้ในตอนนี้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวไปขนผักมา อันนี้เราทำเป็น คล้ายๆระแนงไว้เนาะ เผื่อน้องผักเราจะได้ มีที่เกาะ นะคะ ตรงนี้เหมือนกัน เผื่อเราปลูกถั่วปลูกอะไร ที่น้องผักเราจะได้ใช้เกาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อัปเดตไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆก็คอยติดตามป้อมซ่านะคะ จะได้เห็นว่าเออมันเป็นอะไรยังไง แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าผลผลิตของเรามันจะได้ มากน้อยขนาดไหน เพียงแต่ทำไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ